สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสาระการเมืองจากวลัยลักษณ์วันนี้เสนอคำว่าการปฏิรูปสื่อ ท่านผู้ชมครับท่ามกลาง การปฏิรูปนี้นะครับ มีการศึกษามีการพูดคุยมีการยอมรับกันโดยดุษฎีว่าสิ่งหนึ่งที่จะต้องปฏิรูปก็คือสื่อหรือสื่อสารมวลชน เพราะสื่อหรือสื่อสารมวลชนเนี่ยท่านผู้ชมครับ เป็นเหมือนเงื่อนไขปัจจัยที่สำคัญในการสร้างความก้าวหน้าให้สังคมการเมือง สื่อสารมวลชนเนี่ยนะครับเป็นฐานันดรสี่ มีบทบาทมีอิทธิพลทางความคิดของผู้คนเป็นจำนวนมาก จะโน้มน้าวไปทางไหนก็ได้ พูดง่ายๆวันนี้ถ้าถามว่า สื่อมีอิทธิพล กับระบบการศึกษามีอิทธิพลต่อการสร้างความคิดความเห็นของพลเมืองเนี่ย ผมยอมรับหรือหลายคนยอมรับนะครับว่าสื่อเนี่ยมีอิทธิพลไม่แตกต่าง จากระบบการศึกษาในการกล่อมเกลา ในการครอบงำในการชี้นำ สังคมการเมืองครับ ประเด็นของผมก็คือว่าสื่อเนี่ยวันนี้ เราต้องการอิสระ ไม่มีใครปฏิเสธให้สื่อมีความเป็นอิสระ แต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องควบคู่กับความเป็นอิสระคือสื่อเนี่ยจะต้องมีเจตจำนงที่แน่วแน่เหมือนกับสถาบันการศึกษาเหมือนกับสถาบันทางการเมืองเหมือนกับองค์กรทางการเมืองมันเหมือนกับองค์กรทางสังคมว่าที่ทำ ที่ดำเนินงาน คุณทำหรือดำเนินงานเพื่อไปสู่เป้าหมายอะไร เป้าหมายของการศึกษาก็คือจัดการศึกษาเพื่อสร้างพลเมืองให้ไปตรงไหน เป้าหมายของสื่อสารมวลชนหรือสื่อต่างๆเนี่ย ที่ทำกันอยู่เนี่ย ต้องการจะสร้างให้สังคมการเมืองหรือภาคพลเมืองไปทางไหน ผมคิดว่าระบบการศึกษาเขามีเป้าหมายในการสร้างพลเมืองถึงแม้ว่าจะมีเป้าหมายที่ไม่ชัดเจน ก็จะต้องมี ภาครัฐหน่วยงานของรัฐที่ดำเนินงานอยู่ทุกวันใช้งบประมาณอยู่มากมายใช้อำนาจรัฐอยู่มากมายเขาต้องการสร้างให้พลเมืองไปทางไหน แล้วสื่อ ก็ไม่แตกต่างจากภาคการศึกษาหรือภาครัฐหรือหน่วยงานรัฐ สื่อควรจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนเหมือนกันว่า เราจะสร้างให้สังคมการเมืองหรือพลเมืองไปสู่ส่วนไหน จะให้เป็นพลเมืองของโลก ที่มีคุณลักษณะยังไงจะให้เป็นพลเมืองของรัฐที่มีคุณลักษณะยังไงที่จะให้เป็นพลเมืองของสังคมที่มีคุณลักษณะยังไง ผมคิดว่า เป้าหมายของสื่อในการสร้างสังคม ก็ ควรจะปฏิรูปไม่แตกต่างไปจากเป้าหมายของระบบการศึกษาหรือเป้าหมายของหน่วยงานราชการ การปฏิรูปสื่อก็คือการปฏิรูปว่าตัวเองกำลังทำสื่อเพื่อสร้างสังคมสร้างพลเมืองไปสู่อะไรครับ อันนี้ คือสื่อท่ามกลางกระแสปฏิรูปครับท่านผู้ชมครับ นี่คือสาระการเมืองจากวลัยลักษณ์ครับ